อืม
Move on เป็นวงกลมหรือเปล่า
ใคร
ทางเราอะ
<laughs> ทำไม
นะ
ตกใจหมดเลยอย่าพูดคำว่า move on ช่วงนี้เออ
อ๋อ ก็คือคนนี้ไงเนเงินเขา
ค่ะ
move on แล้วนะจ๊ะ แต่ว่าไม่ได้ move on เป็นวงกลม เขา move on แบบ moving forward together
ยังไง
นี่สำหรับคนนี้ล่าสุดเปิดตัวคู่จิ้นสาวสวยใหม่แล้ว
อ้าว
ไลฟ์สดคู่กันบ่อยมากอีกเช่นเดียวกันสำหรับคู่นี้
เออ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 
เดี๋ยวเราไปดูหน้าค่าตากันสักนิดนึงนี่นะคะ
ค่ะ จ้ะ
อดีตหวานใจ หรือคนที่กำลังใกล้แบบว่าใกล้มากๆเลยกับการจะเข้าสู่พิธีแต่งงานหรือว่าพิธีวิวาห์เนี่ยนะคะ แต่ก็แยกย้ายซ้ายขวาเลิกลากันไปก่อนนะคุณเนเงินตอนนี้นะคะ
ค่ะ เออ
ก็เลยมาเปิดคู่จิ้นคนใหม่ ซึ่งคนเชียร์กันมากเลย นั่นก็คือ
เออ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 
ครูเบียร์นุติยานะคะ แฟนคลับก็บอกว่าคู่นี้มันแบบเคมีลงตัว โอ้โหโปะเชะมากเลยอ่ะทีนี้ก็บอกว่าเลิกลากันไป
เออ
แต่ก็ดูว่าทั้งคู่เนี่ยก็ยังจับตาดูกันอยู่ตลอดว่าความเป็นมาเป็นไปของทางเนเงินจะเป็นยังไงนะคะ
อืม
อ่าซึ่งหลายๆคนก็ทราบกันดีว่าเขาเป็นอดีตแฟนของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น
จ้ะ
ที่ตั้งแต่สาวเจนนี่เนี่ยเปิดตัวคู่จิ้นตำรวจหนุ่ม ซึ่งทางฝั่งของเนเงินก็มักจะมีโพสต์ในทำนองแบบช้ำรัก
อ่ะ
เออ แล้วก็สอนข้อคิดเรื่องราวของความรักต่างๆ เรื่องการเลือกผู้หญิงออกมานะคะ
อืม
ให้แบบว่าแฟนคลับได้เห็นอยู่บ่อยๆ จนคนสงสัยว่าคุณเนเงินเนี่ยยังลืมเจนนี่ไม่ได้อย่างนี้นะคะแต่ว่าเมื่อวันที่
อืม
สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ดูเหมือนว่าจะถึงเวลา move on ของคุณเนเงินเขาละ
อืม
เพราะว่าเขามีภาพคู่แบบใกล้ชิดกับสาวสวยรายหนึ่งนั่นก็คือครูเบียร์นุติยานะคะ เป็นครูสาวคนสวยออกมาจนหลายคนก็มองว่านี่เป็นการเปิดตัวคนรักใหม่หรือเปล่า
เออ
ก่อนจะเฉลยว่าทั้งคู่เนี่ยกำลังมีผลงานร่วมกันกับการเล่นเป็นพระเอกนางเอกมิวสิกวิดีโอในเพลงคิดฮอดรู้ไหม
อ่ะ เออ
นี่ของคุณคิวชราวุธ featuring กับคุณเจี๊ยบนิสานะคะ ในโปรเจกต์มนรักอีสานใต้
ค่ะ อ่าฮะ
งานนี้ทำเอาแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์แซวกันยกใหญ่ แล้วก็อยากให้คู่จินคู่จิ้นคู่นี้เนี่ยเป็นคู่จริง เพราะดูเคมีเข้ากันน่ะรักมุ้งมิ้งสุดๆไปเลย
อืม
หลายคนก็ยังเชียร์อีกนะคะ ว่าแบบนี้เนี่ยให้เป็นคู่จริงได้แล้วล่ะ เพราะว่ามีภาพโมเมนต์ที่แบบเขาหวานกันออกมาเยอะอยู่บางภาพก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันอยู่ในมิวสิกวิดีโอหรือเปล่า แต่ก่อนที่จะจิ้นกันไปไกลค่ะ ทางครูเบียร์ก็ออกมาชี้แจงว่ายังเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น
อืม อืมเพื่อนก่อน
แต่ล่าสุดนี่ไง ถ้าฝั่งของคุณเจนนี่อ่ะ
เออ
คุณตำรวจอ่ะ
เออ
เขาก็ออกมาโพสต์ status แล้วกำลังคบกับ
<laughs> เขาขึ้น status นะคะกำลังคบกับแล้วนะคะ
กำลังคบกับแล้วนะ
เอ
เออก่อนหน้านี้นี่ยังเป็นแบบเออร่วมงาน
อ เขาจีบอยู่ค่ะยังไม่ตกล่
ตางๆ
งเออ
ล่าสุดก็คือกำลังคบกับ
กำลังคบกันขึ้นสถานะเรียบร้อยอาจจะเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่าถึงแบบ
move on ได้เร็ว
อันนี้เออแบบมาเปิดตัวคู่จิ้นนิดนึงอะ
จะอะไรยังไงก็ตามอ่ะ ความรักที่มันเกิดขึ้นก็เลยเป็นเรื่องดีๆหมดแหละอืม
เออ จริงเพราะฉะนั้นให้กำลังใจทุกฝ่ายแล้วกันนะคะก็เดินทางที่มันแบบดีๆตอนนี้ต่างคนก็ต่าง
ค่ะ
happy ก็โอเค่
ใช นะคะ
นะคะอืม
อ่าเราก็ขออวยพรให้เราทั้งคู่
เราทั้งคู่คือหมายถึงเรา
<laughs>
คนอื่นก็ happy แล้วใช่ไหมล่ะเออเดี๋ยวเรา
เออ ไม่รู้จะอวยพรให้ใคร
เดี๋ยวเราก็ happy เดี๋ยวแป๊บนึง
เอ่ออ่ะโอเคคุณผู้ชมค่ะรวบรวมมาฝากกันนะคะวันนี้ยังไงวันนี้ก่อนทิ้งท้ายลากันไปก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพกันด้วยนะคะกาดอย่าเพิ่งตกนะคุณผู้ชมค่ะเราจะได้ข้ามผ่านสถานการณ์โควิดแบบนี้ไปได้ด้วยเร็วนะคะ
นะคะ